สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ทุกท่านไป ชมแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยนะครับ ไปใส่ปุ๋ยให้กับองุ่นนะครับ มาดูกันว่าสูตรปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยในสวนของผมเนี่ยผมใช้สูตรปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ต้นองุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรปุ๋ยที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับ มีสูตรปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ มาติดตามกันดูนะครับ ว่าสูตรปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยสำหรับสะสมอาหารและก็สำหรับ ที่จะบำรุงต้นนะครับ ต้องใช้สูตรปุ๋ยอะไรบ้าง ในส่วนของผมที่ผมใช้อยู่นะครับอ่านี่คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีตาชั่งนะครับอ่าตาชั่งแล้วก็สูตรปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี สิบหก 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 นะครับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีปุ๋ยยูเรียนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นสูตรปุ๋ยที่ผมใช้อยู่นะครับ ในสวนนะครับ อ่า อันแรกนะครับ ไอ้ปุ๋ยสูตรแรกที่ผมใช้นะครับ ก็คือ สิบหก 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 กับยูเรียนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ผมก็จะเอาสองตัวนี้มาผสมกันนะครับ เอาสองตัวนี้มาผสมกันนะครับ เพื่อให้เป็น สูตรปุ๋ยที่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด มากที่สุดนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ สิบสี่ นะครับ ใช้สำหรับอ่าสะสมอาหาร ตอนนี้ผมเริ่มสะสมอาหารไปแล้วสามรอบนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สี่นะครับ อัตราส่วนที่ผมใช้ต่อต้นก็คือหนึ่งร้อยกรัมนะครับ หนึ่งร้อยกรัม ต่อต้นนะครับ ในการสะสมอาหารขึ้นอยู่กับสภาพ ต้นอีกทีนึงครับ ปกติผมก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมต่อต้น อ่านี่ครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ อ่า เป็นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับอ่า อ่าองุ่นสายพันธุ์นี้ที่ผมปลูกไว้อันนี้นะครับเนี่ยนะครับ เป็น พันธุ์ อ่าสายพันธุ์บิวตี้นะครับตอนนี้ก็สะสมอาหารมาได้สามรอบนะครับรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สี่นะครับปกติในการสะสมอาหารเราจะสะสมอาหาร หรือให้ปุ๋ยทุกๆสิบวันนะครับสิบวันในการสะสมอาหารสลับกับปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบอีก อ่า นะครับสลับกับปุ๋ยทางใบอีกห้าวันนะครับห้าวันก็ให้ปุ๋ยทางใบ นะครับส่วนทางต้นก็ทุกสิบวันนะครับจำนวนประมาณสี่ครั้งนะครับประมาณสี่ครั้งแล้วหลังจากนั้นเราจะงดน้ำนะครับ อ่าเมื่อครบสะสมอาหารครบสี่ครั้งเราจะงดน้ำเพื่อรอตัดแต่งกิ่งต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยให้ องุ่นของเราก่อนนะครับอันนี้เป็นการสะสมอาหารรอบที่สี่ละรอบสุดท้ายละนะครับ อ่าใส่ให้ บริเวณรอบๆนะครับใส่บริเวณรอบๆอ่าหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะรดน้ำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ใส่บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับของผมเนื่องจากว่าปลูกไว้ในวงบ่อนะครับก็อาจจะใช้ที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับ แต่ถ้าของใครที่ไม่ได้ปลูกในวงบ่อนะครับมันก็จะมีพื้นที่ด้านนอกเยอะนะครับท่านอาจจะใช้ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัมนะครับในการสะสมอาหารต่อหนึ่งรอบนะครับ ต่อหนึ่งรอบ อ่าอันนี้เป็นการสะสมอาหารนะครับก็จะเร่งเพื่อให้กิ่งองุ่นเข้าสีนะครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าสีไป พอสมควรแล้วครับเนี่ยนะครับกิ่งองุ่นจะเป็นสีน้ำตาลเข้าสีเป็นสีน้ำตาลนะครับพร้อมที่จะ ตัดแต่งกิ่งในคราวต่อไปนะครับตาก็เริ่มอวบอ้วนขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับเนี่ย นะครับตาเริ่มอวบอ้วนละเนี่ยครับ เห็นไหมครับตาองุ่นเริ่มอวบอ้วนขึ้นมานิดนึงพร้อมที่จะให้เราตัดแต่งกิ่งได้ในครั้งต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะใส่ให้ครบทุกต้นนะครับแล้วก็จะลดน้ำนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ ใส่ปุ๋ยองุ่นในวันนี้นะครับก็ในสวนของผมก็จะใช้สูตรปุ๋ยประมาณสามสูตรอย่างนี้ครับขึ้นอยู่กับช่วงอายุของต้นองุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงแรกนะครับช่วงแรกที่เป็นประมาณหกเดือนแรกนะครับหกเดือนแรกประมาณหกเดือนแรกนะครับ เพื่อในการบำรุงต้นให้มี ความสวยงามแล้วมีกิ่งแขนงเพิ่มขึ้นเราก็จะใช้ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือถ้าไม่มีเราก็ใช้แบบผมก็คือสิบหก สูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหกบวกกับปุ๋ยยูเรียในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน ส่วนระยะที่สองนะครับระยะที่สองก็คือระยะที่กิ่งแขนงขึ้นมาเต็มค้างแล้วนะครับเราก็จะบำรุงใบ นะครับเพื่อสร้าง ใบให้มันเขียวครับให้มันเขียวมีใบเยอะๆเพื่อใช้ในการสะสมอาหารนะครับก็จะใช้สูตรนี้นะครับคือสูตรเสมออีกประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับประมาณ สองถึงสาม รอบ นะครับ ก็ในการบำรุงต้นและการบำรุงใบตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ ระยะเวลาสักประมาณสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้งนะครับสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้ง นะครับ ส่วนในการสะสมอาหารก็จะเป็นทุกๆสิบวันนะครับต่อหนึ่งครั้งบวกกับปุ๋ยทางใบอีกห้าวัน นะครับสลับกับปุ๋ยทางใบอีกห้าวันนะครับเป็นการใช้ปุ๋ยนะครับในการสะสมอาหารแล้วในการบำรุงต้นนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ศึกษาหรือผู้ที่กำลังปลูก องุ่นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับสวนของท่านได้นะครับในอัตราส่วนของเราก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสวนนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละสวนและขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับและก็สภาพดินนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละสวนก็จะมีสูตรปุ๋ยและก็อัตราส่วนในการใส่ปุ๋ยที่แตกต่างกันนะครับท่านก็ต้องไป เอาไปประยุกต์ใช้และไปปรับใช้กับสวนของท่านเองนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วนะครับยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับสวนองุ่นวรสุธาได้ในครั้งต่อไปนะครับอยู่กับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆอ่ามาให้ท่านผู้ที่ติดตามผมก็ รอรับชมได้ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ